เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณโน่นหนองเลิงซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสันติสุขบ้านดอนน้อยบ้านโคกสว่างนะครับตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ
แม่น แม่นครับนี่ครับนี่
มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับแวะเวียนนี่เห็นไหมครับมีการตั้งโต๊ะทางเข้าเป็นจุดคัดกรอง
นี่มีจุดคัดกรอง อ่าทางเขามีจุดคัดกรอง
จากอสมทั้งหมดหกหมู่บ้าน
อ่ามาร่วมกันอยู่นี่นะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวนะครับแวะมาพักผ่อนรับประทานอาหารกลางวันโดยการล่องแพนะครับเล่นน้ำนี่ฮะล่องแพมีเห็นปะ
ครับ นี่นี่มีปลาโดอันนี้มีปลาโดนี่ปลาโดใหญ่สองตัวนี่นี่
ปลาโดปลาโดใหญ่สองตัวนะครับ อ่าเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศแห่งความร้อนในช่วงอย่างนี้นะครับ
ครับมาถ่ายรูปกันเด้ ออืม
ซึ่งหนองเลิงเป็นหนองน้ำสาธารณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ
ครับเป็นแหล่งชุ่มน้ำอีกหม่องหนึ่งเด้
มีพื้นที่ครับเป็นแหล่งชุ่มน้ำนะมีพื้นที่ สามพันหกสิบห้า ไร่ มีทัศนียภาพที่สวยงามตามธรรมชาติมีนกน้ำหลากหลายชนิด
โอ้โหกว้างอยู่กว้างอยู่ ครับ แม่น
บินวนเวียนกันอยู่เหนือน่านน้ำมานะครับ
ครับผม
ซึ่งเทศบาลตำบลดอนยะนางนะครับตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายปีที่ผ่านมา
นี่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 จำเพิ่นได้อ่ยู่นี่จำเพิ่นได้ไปถ่ายมิวสิกอยู่บ้านเพิ่นอยู่นี่
อา ครับคุณคุณประยุทธ์
นะครับ ครับคุณประยุทธ์นะครับ
คุณยงยุทธยงยุทธ
คุณยงยุทธอ่า
โพบึงกาฬนะครับ
ครับอืม
และให้ประชาชนได้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับซึ่งส่งผลดีเรื่องของเศรษฐกิจในชุมชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขาย
ครับ
นำสินค้านานาชนิดมาว่างขายอยู่ที่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ครับ
ซึ่งพี่น้องที่ไปเที่ยวงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นบ่ครับลูกหลานมา
นี่เด้พี่
จะมาถามว่าชื่อนะเพิ่นมา
พี่ยุ อ่า พี่ยงยุทธเพิ่นประกาศนะเออเฮ็ดให้เขาเจ้าหัว
อืมนะครับซึ่งอากาศถ่ายเทดีแล้วก็มีสินค้าราคาถูกขายกันด้วยอย่างที่เช่นน้ำดื่มนะครับอาหาร
ครับ ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยเขาเจ้าสีขายในราคาแพงที่แหล่งท่องเที่ยวแต่สถานที่ดังกล่าวนะครับ
ครับ
ถูกกว่าราคาปกตินะครับ
อืม
อืมซึ่งแพทั้งหมดมีหนึ่งร้อยหกสิบแพ
นี่นะผู้ใดจะเอาหยังลงไปนี่ครับมีการตรวจสอบด้วยครับอ่านี่
ตรวจสอบก่อนนะครับมียาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
อ่าเพิ่นก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่าสิมีแนวเป็นอันตรายบ่อืม
อ่า ผิดกฎหมายหรือไม่ก็คือว่าเข้มข้นอย่างเต็มที่คือสถานที่แห่งนี้เพิ่นจำกัดตัว
ครับ อืม ครับคันตรวจไปเจอลำไยเพิ่นก็สิซิมเบิ่งซะก่อนจักสี่ห้าหน่วย
อืม โอ้ยเขาบอกปานนั่นล่ะอืมเขาก็จะให้ซิมบางอยู่มีการแปลกปลอมยาเสพติดหรือเปล่าแล้วก็มีสารปนเปื้อนหรือไม่เป็นอันตรายต่อปลาหรือเปล่าห้ามให้อาหารปลานะครับ
<laughs> อ่า นั่นเด้นั่นเด้ ครับ
ซึ่งปรากฏว่าสี่มื้อที่ผ่านมาเสี่ยงดู
นี่เด้โอ้ย
มีเงินสะพัดอยู่ที่ตำบลดังกล่าวเป็นล้าน
ครับ อืม
ซึ่งตัวเมืองตัวของหนองเลิงนี่นะครับห่างจากจังหวัดบึงกาฬหกสิบกิโลเมตร
ครับ อืม
มุ่งหน้าไปที่อำเภอพรเจริญนะครับหรือเส้นทางสายสองสองสองบึงกาฬพังโคนจากนั้นก็เลี้ยวไปที่อำเภอพรเจริญมุ่งหน้าไปที่ตำบลดอนยะนางนะครับ
อืม ครับ
ห่างจากอำเภอพรเจริญสิบห้ากิโล
อื
หรือห่างจากอำเภอโซ่พิสัย
ม
ยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ
ครับ
การเดินทางสะดวกสบายมีหลุมเล็กน้อย
สะดวกสบายอยู่
<laughs> นี่นะครับบรรยากาศพี่น้องครับ
นี่เด้ เออ
แล้วเราก็ไปทำรายการเยอะแยะมากมายเนาะ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรู้สึกจะเป็นโดรนของอาจารย์บี้
อ่า
ที่ถ่ายไว้แต่ก่อนหน้านั้นซึ่งหนุ่มเศรษฐามาให้เบิ้ง
โอ้ โอ
นะครับสวยๆงามๆนะครับบรรยากาศซึ่งที่ดังกล่าวยังไม่มีคนจมน้ำตายเนื่องจากวัดน้ำบ่ลึกไอ้ช่างดู
้ ครับ
อ่าอยู่แค่เมตรยี่สิบ
ก็ต้องป้องกันภัยน้ำก็คือมีเสื้อชูชีพให้
แต่ต้องมี ชูชีพให้ตลอดนะครับ
อ่าครับ
พี่น้องสามารถสอบถาม
ฮันเดเพิ่นใส่ชูชีพร้อยเหรียญอ่า
นะครับสอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สี่และศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ย้ำครับศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ สี่และศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับขอบคุณภาพข่าวจากคุณมงคลนะครับผู้สื่อข่าวจากจังหวัดบึงกาฬไหมานะครับขอบคุณครับอันนี้บ้านบ้านผมเองเด้
ครับ แม่น
บ้านของบ้าวบุญราชเองนะครับ
ตัว
นะครับ
นี่นะครับเรือแลนมาแล้ว
ผมก็กินปลาอยู่นี่แหละก็คือย้ายจากจังหวัดขอนแก่นมานะครับจากผู้เวียงกับมาใหญ่มามาโตอยู่ที่แห่งนี้
ครับ
บุญคุณข้าวน้ำท่ามปลาของ พี่น้องชาวดอนยะนางกะเลี้ยงเกลือจนได้เป็นคนบ้านนี้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอฟ้า เลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรี โทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้